โมเมนต์แบบนี้นะคะ ต่อให้ฉายวนกี่รอบแม่ผึ้งก็ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อเลยค่ะ ให้หอมแม่ไปทั้งวันแบบนี้หอมไปกันจนโตเลยนะลูกเนาะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แม่ผึ้งมาอัปเดตให้ฟังในเรื่องของชีวิตคู่เนาะว่าเอ้ยตั้งแต่เราแยกทางกันไปตอนเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งแม่ผึ้งไม่ได้อัปเดตมานานเนาะเรื่องราวของชีวิตคู่เดี๋ยว วันนี้ไปเล่าให้ฟังคร่าวๆโดยรวมแล้วกันนะคะ แต่ขออนุญาตไม่เปิดเผยภาพส่วนตัวของเขาแล้วกันนะ ก็ตามที่แม่ผึ้งได้เกริ่นไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเราได้ขับรถไป ลอสแองเจลิสกันนะคะ อันนี้คือภาพบางส่วนระหว่างทางนะคะ ก็จะมีภาพวิวภูเขาบ้าง มีภาพแม่น้ำบ้าง เดี๋ยวก็เป็นวิวซึ่งเอามาเป็นภาพประกอบให้ท่านผู้ชมได้ฟังเรื่องราวของแม่ผึ้งไปนะคะ หลังจากที่เราได้แยกทางกันไปประมาณปีกว่า แล้วก็มีช่วงประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้วอะค่ะ แม่ผึ้งรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงเหมาะสมแล้วล่ะที่ จะคุยกับเขาแม่ผึ้งก็เลยให้โอกาสที่จะให้เขาเนี่ยกลับมาได้เจอลูก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ขอแหละ เขาเคยขอมาก่อนหน้านั้น แม่ผึ้งก็บอกว่าให้เขาไปที่ศาลได้เลย ไปขอศาล ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปขอศาลเนาะ ทีนี้แม่ผึ้งก็เลยโอเค ไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิดอยู่อยากมาเจอลูกก็มาได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็มีขอที่จะกลับมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่ผึ้งก็ ปฏิเสธไปแบบ 100% ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วจริงๆ คือความรู้สึกที่แม่ผึ้งมีเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นเพื่อนกันได้นะ อยู่เป็นพ่อของลูกที่ดีได้ แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นภรรยาอยู่ได้ อยู่ไม่สามารถกลับมาเป็นสามีของผึ้งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาไปตามตรงนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาซึ่งกันและกัน คือคนเราพอมันหมดความไว้เนื้อเชื่อใจกันไปแล้ว มันเสื่อมศรัทธาไปแล้วเนี่ย มันก็ยากนะคะ ที่จะกู้กลับคืนมา แม่ผึ้งไม่อยากเสียเวลาทั้งสองฝ่ายจริงๆอะค่ะ คือ ความรู้สึกแบบนั้นมันไม่มีแล้วอะค่ะท่านผู้ชม มันเจ็บจนมันชาไปแล้ว แล้วก็ไม่คิดที่จะกลับไปเสี่ยงใหม่ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ คุยดีกันนะคะ ก็คุยด้วยดีแล้วก็เขากลับมาครั้งนี้ก็เหมือนเป็นพ่อที่ดีของลูกได้ในระดับหนึ่งนะคะ ด้วยทุกสิ่งอย่างที่แม่ผึ้งตัดสินใจทำไปเนี่ย แม่ผึ้งก็นึกถึงความสุข นึกถึงผลประโยชน์ของลูกเป็นหลักก่อนนะคะ แล้วก็คิดว่ายังไงเขาก็ควรได้เจอพ่อเขาแหละ ถ้าพ่อเขาปรับปรุงตัวเองได้เนาะ ก็เขาก็สามารถเป็นพ่อด้วยความผูกพันนะ ยังไงเขาก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งช่วงแรกๆนะคะ น้องปันสุขเราเขาก็จำไม่ได้เนาะ เขาก็ร้องร้องร้องไม่ให้อุ้มไม่ให้จับเลยค่ะ ก็ผ่านไปครั้งสองครั้งสามครั้ง เขาเห็นว่าพี่ชายเขาเล่นกับผู้ชายคนนี้ได้ เขาก็เลยเริ่มเข้าไปเล่นด้วยบ้างอะนะคะ ก็น่ารักค่ะ มีบันทึกภาพไว้แต่ไม่สามารถเอาภาพเขามาลงได้จริงๆ เพราะว่ามันต้อง เป็นเรื่องของกฎหมายด้วยค่ะ เขาต้องให้ความเป็นส่วนตัวเขา เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรกับแม่ผึ้งแล้ว ผึ้งไม่สามารถเอาภาพเขามาลงได้ ก็เลยขอเป็นการเล่าเรื่องแบบนี้ไปแทนนะคะ น้องทำบุญของเราเขามีความสุขมากนะคะ เขาได้เจอพ่อเขา เขาได้เล่นกับพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ไม่รู้นะคะว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมเรียกพ่ออะค่ะ เขาไม่เรียกคำว่าพ่อเลยนะคะ เขาเรียกแต่ชื่ออย่างเดียว คือแม่ผึ้งก็รู้สึกแบบแอบเศร้าใจเล็กๆแทนสงสารพ่อเขาเนาะว่าลูกแท้ๆแต่ไม่เรียกพ่ออะค่ะ ก็ไม่ได้สอนนะคะ น้องเขาเป็นของเขาเอง เขาเรียกของเขาเองแบบนั้นนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็แล้วแต่เขาเนาะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่แม่ผึ้งเตรียมทำไว้ก่อนที่จะเดินทางไป ก็กะว่าจะแพ็คไว้ไปทานระหว่างทางเนาะ แล้วที่ก็แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ที่บ้าน เพราะว่าเป็นของโปรดของนีนาในท่านเขา เขาจะได้ทานอยู่ที่บ้าน แล้วแม่ผึ้งก็เอาน้องวอท่านกับน้องปันสุขไปด้วยกัน เพื่อไปทำพาสปอร์ต ไป2พุธติดเลยค่ะ เพราะว่าไปพุธแรกเสร็จแค่ของน้องทำบุญน้องก็คือของน้องวอท่าน ของน้องปันสุขยังไม่เสร็จก็ต้องไปอีกพุธนึงอีก ไป6ชั่วโมงกับ6ชั่วโมง โอ้โห เหนื่อยกันมากค่ะ เขาขับรถไปค่ะ เขาเป็นคนขับรถ เขาเป็นพ่อเนาะ เขาก็ต้องไปเซ็นเอกสารต่อหน้าเจ้าหน้าที่อะค่ะ เวลาทำพาสปอร์ตไทยอะค่ะ เนี่ยแม่ผึ้งก็แพ็คอาหารไปทานระหว่างทาง ซึ่งเห็นเขาทานอาหารฝีมือแม่ผึ้งอีกครั้งหนึ่งเขา เหมือนเขาจะร้องไห้ท่านผู้ชม เขาแบบเขาคงไม่ได้ทานอาหารไทยมาพักใหญ่แล้วอะค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า อร่อย เขาทานใหญ่เลยทานเยอะมาก แม่ผึ้งก็บอก คิดถึงแล้วสิ <laughs> หยอกหยอก วิวสวยงามไหมคะท่านผู้ชมคะสวยเนาะเหมือนภาพวาดเลยแม่ผึ้งบอกหุยดีใจที่ได้บันทึกภาพเพราะเราไม่ใช่คนขับไงคะเรามีคนขับให้ก็ต้องขอบคุณน้ำใจเขานะขับรถไปกลับให้2สัปดาห์ติดเลยอะค่ะก็ถือว่าสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีตอนนี้รอพาสปอร์ตของน้องปันสุขซึ่งก็น่าจะทันนะคะคิดว่ายังไงก็ทัน แล้วก็อีกเหตุผลสำคัญที่แม่ผึ้งต้องคุยกับเขาคือตัดสินใจคุยกันก็เพราะว่าการที่จะเอาลูกไปเมืองไทยเนี่ยเขาต้องเป็นคนอนุญาตเนี่ยค่ะเขาต้องเห็นด้วยอะค่ะซึ่งดีใจมากๆที่เขาเห็นด้วยแต่เขาขอว่าอย่าไปเกินปีได้ไหมอย่างน้อยๆปีนึงเต็มที่ขอกลับมาคุยกันอีกทีนึงเขาคิดถึงลูกอะค่ะเขาบอกแบบนั้นนะเราก็เข้าใจเขาก็เห็นใจเขาก็อาจจะปีนึงพาเด็กกลับมาสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ผึ้งตั้งใจจะไปลุยทำธุรกิจที่เมืองไทยให้ประสบความสำเร็จเพื่อให้ รายได้เนี่ยมันมากกว่ารายจ่ายแล้วแม่ผึ้งจะได้ไม่ต้องเครียดอีกต่อไปก็อยากทำไว้ให้ลูกๆให้มันมี passive income ที่เข้ามาสม่ำเสมอเผื่อแม่ผึ้งเป็นอะไรไปลูกๆจะได้ไม่ลำบากอะค่ะก็ตั้งใจไว้แบบนั้น เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะเป็นวันเกิดของพี่นีนาครบ14ขวบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะโตไวจริงๆ <laughs> เนาะแล้วเดี๋ยวแม่ผึ้งจะมาเล่าให้ฟังในคลิปมีความน่ารักน่าเอ็นดูหลายช็อตมากค่ะในช่วงวันเกิดพี่นินานะคะแม่ผึ้งก็ฉลองกันเบาๆเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมายก็กะว่าเดี๋ยวไปเมืองไทยค่อยไปฉลองที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงกำหนดการกลับเมืองไทยแจ้งกันอีกทีนะคะแล้วก็มีของแถมค่ะท่านผู้ชมค่ะของแถมก็คือในเรื่องของมือที่3ซึ่งแม่ผึ้งไม่ได้อยากรู้นะไม่ได้ไปเผือกเรื่องของเขานะคะแต่เขาเล่าให้เราฟังเองค่ะ ก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังในครั้งต่อๆไปเนาะลากันไปด้วย ภาพที่หอมหวน อบอวล อบอุ่นใจของแม่ผึ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ